เออ
ผมยังอยู่ดีนะโบ
ผมยังอยู่ดีไหม อยู่ดีหล่อครับ แม่มานิดสามร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาเพลงที่แม่ขอมาแล้วกันครับ ล่องเรือหารักครับ
แม่เจ้าสาวขอหมด กุหลาบหมดนะแม่นะ แม่ดานีให้เป็นค่ารักเองได้เลยนะคะ แจ้งยอดได้เลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังชุลมุนกันนะคะ กุหลาบก็เลยไม่มีใครขายแล้วนะคะ
ล่องเรือมารัก สักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่ ติดท่าน้ำและร้อยลำแพ สอดส่อ
แม่นีสองร้อยค่ะ
ตาแล
ขอบคุณแม่นีทองอุไรนะคะ
รักหนึ่งนา ที่สงสารหา รักบ้าน ไทย มีสาวใดให้ทานรัก ลูกไม่สวยไม่รวย สักตา เชื่อเถิดนา ที่นี้รักเดียวใจดี น้ำผู้เรือเสือยังคู่ฟ้า ดาวคู่ฟ้า
รอบที่สาม รอบที่สาม <laughs> แม่ท้องใหม่สองร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
นอนห้องแดดแต่เดียว ไม่คู่เดียว ก่อนเรือ
แม่สุวิมลสองร้อยค่ะ เออ รอบที่สี่ ยังไม่เห็นน้องโบ นี่น้องโบคนสวยจ้า นี่แม่เดือนจ้าเอาเยาวการบัง เยาวการบังแม่เดือนมิดเลย สี่พันแล้ว ตอนนี้มียอดสี่พันนะคะ
อันนี้สีมันน่ากินนะแต่แต่ข้างในมัน อร่อยอยู่ไม่ต้อง
คิดถึงนะปาจ้า คิดถึงพี่เล็กนะคะ พรุ่งนี้งานปิดกี่โมง พรุ่งนี้เริ่มไลฟ์หนึ่งทุ่มนะคะ แม่พรทิพย์สองร้อยค่ะ ขอบคุณแม่พรทิพย์นะคะ